ครับ สนามไฟฟ้า Electric Field Intensity ย่อด้วยตัว E สัญลักษณ์ครับ ตัวหนาแสดงว่า E เป็นอะไร เวกเตอร์ เวกเตอร์นะ นิยามของความเข้มสนามไฟฟ้า นิยามจาก แรง ต่อประจุหนึ่งหน่วย นะครับ แรงต่อประจุหนึ่งหน่วย หรือ เขียนให้มันเข้าใจง่ายหน่อยก็คือ แรงที่กระทำ บน ประจุ บวกหนึ่งคูลอม สนามไฟฟ้าคือ แรง ต่อประจุหนึ่งหน่วย หรือแรงที่กระทำบนประจุหนึ่งคูลอม ถ้าเขียนเป็น สมการตามนิยามแรงต่อประจุหนึ่งหน่วยคำว่าต่อคือการหาร แรงคือ F ต่อคือการหารประจุหนึ่งหน่วยก็คือหารด้วย Q อ่าได้เท่ากับ E หน่วยเป็นโวลต์ต่อเมตร สนามไฟฟ้าหน่วยเป็นโวลต์ต่อเมตร ทีนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ ที่จุด A มี คิว เอ ที่จุด B มี คิว บี ประจุเท่าไหร่ไม่รู้ นะผมต้องการหาแรงที่กระทำบน ประจุ คิว บี อันนี้เราเรียกว่าอะไรครับ F คิว บี หรือ เอฟ บี ก็แล้วแต่ เขียนเป็นแรง เอฟ บี เอฟ บี คืออะไรครับ แรงที่กระทำบนประจุ คิว บี แต่ถ้าผมเปลี่ยน คิว บี เป็น บวกหนึ่งคูลอม ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรทันทีครับ E ที่จุด B สนามไฟฟ้าที่จุด B พอเข้าใจไหม เพราะว่าอะไร แรงที่กระทำบนประจุบวกหนึ่งคูลอม Q เป็นกี่คูลอมก็แล้วแต่เป็นแรง แต่ถ้า Q เป็นหนึ่งคูลอมเมื่อไหร่ ก็คือนิยามของสนามไฟฟ้า แรงที่กระทำบน ประจุหนึ่งคูลอม ตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ เคลียร์ก่อนนะ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
อ่า โอเคนะ เอาใหม่ครับ จากกฎการทดลองของคูลอม ก่อนหน้านี้ เอาใหม่นะครับ ผมมี คิว เอ และ คิว บี ผมต้องการหาแรงที่กระทำบนประจุ คิว บี คิว บี กี่คูลอม ไม่ต้องไปสนใจ ได้เท่าไหร่ เป็น F B อ่า เอฟ บี นะ แต่นิยามของความเข้มสนามไฟฟ้าคืออะไร ถ้าผมให้ คิว บี เท่ากับบวกหนึ่งคูลอมเมื่อไหร่ ตัวนี้จะถูกเปลี่ยนไปเป็นสนามไฟฟ้าที่จุด B โอเคนะ ดังนั้นสนามไฟฟ้าคือแรงที่กระทำบนประจุบวกหนึ่งคูลอม โอเคนะครับ หรือแรงต่อหนึ่งหน่วยประจุ คำว่าหนึ่งหน่วยก็คือหนึ่งคูลอม มีอะไรสงสัยไหมครับ ถ้า คิว บี เท่ากับหนึ่งคูลอมเมื่อไหร่ F ตัวเนี้ยก็คือ E E ไหน E ที่จุด B E ที่จุด B นี้เกิดจากอะไร เกิดจาก คิว เอ เกิดจากประจุไฟฟ้านี่เอง อ่า โอเคนะครับ ไปเกิดในไหน เกิดบนประจุบวกหนึ่งคูลอม ใครยังมีอะไรสงสัยประเด็นนี้ไหมครับ อ่า ไม่มีนะ อ่า เอาใหม่ครับ เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ นี่คือ เอฟ สอง ถูกไหมครับ เกิดบนประจุ คิว สอง นะ เขียนได้เท่าไหร่ครับ เขียนเป็นสมการได้เป็น อะไรครับ
อ่า สอง หนึ่งสองครับ
อะไรครับ
หนึ่งสอง
อ่าเรียบร้อยนะ นี่คือหัวข้อที่แล้วนะ ทีนี้ ผมเปลี่ยน คิว สอง เป็น สมการนี้จะเหลืออะไรครับ
E E สอง
คิว สอง เท่ากับหนึ่งไปแล้ว F ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
E E
E E E ที่เกิดจากอะไร เกิดจากอะไรครับ
E
ประจุตัวนี้ เปลี่ยนเป็น E หนึ่ง เท่ากับ คิว หนึ่ง เกิดจากประจุ คิว หนึ่ง ก็ได้เป็นสมการนี้ อ่า ก็ได้มาซึ่งสมการนี้เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ก็สงสัยว่าทำไมต้องหารด้วย คิว สอง เพราะว่าทำให้มันเป็นหนึ่งคูลอมนะ เห็นไหม ไม่ว่า คิว สอง จะเป็นกี่คูลอมก็แล้วแต่ เมื่อหารด้วยตัวมันเองก็เป็น เป็นบวกหนึ่งคูลอม ก็จะได้เป็นสมการนี้ ก็คือสมการเดียวกันกับนี้นั่นเอง อ่า เรียบร้อยนะ ดังนั้นเราก็จะได้ความเข้มสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุแบบจุดจุดเดียว ได้เป็นสมการ E เท่ากับ Q ส่วน สี่